สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง แชนเนลจัดส้ม IPM ช่อง226กับวันนี้วันอาทิตย์สรุปข่าวประจำสัปดาห์ออกมานอกสถานที่เหมือนเดิมกับผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะและก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
พาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านมาเที่ยวงานอาบน้ำแร่แลระนองนะครับเขาจัดงานกันตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม
ค่ะ
2556 จนถึงวันที่
30 มีนาคม
มีนาคม
ค่ะ
นะครับนี่แล้วก็เราอยู่กันในบริเวณงานอาบน้ำแร่แลระนอง ซึ่งอยู่ในส่วนของการจัดนิทรรศการ
อาบน้ำแร่นิทรรศการน้ำแร่
นะครับ นิทรรศการน้ำแร่จะมีของสปาโรงพยาบาลระนอง
ค่ะ ค่ะ
และที่เห็นด้านล่างเป็นการจำลองตึกซิโนโปรตุเกส นะ
ค่ะสวยงามมากค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองนะครับสามารถไปชมกันได้ที่บริเวณถนนเรื่องราชและก็ถนนถาเมืองบางส่วน
ค่ะ
นะครับในส่วนของภายในงานก็จะมีกิจกรรมเรื่องของน้ำแร่มากมายนะครับไม่ว่ากิจกรรมสปา นู่ก็มีน้ำแร่ฝั่งนู่ก็น้ำแร่นุ่มมะมาเฮิบหนูนะครับฝั่งนี้ก็มีนวด
คือ การ นวดแผนไทยนวดสปา
นะครับ เดินเที่ยวไปเที่ยวมารู้สึกว่าเคล็ดเน็ตนะครับบ้านเรามีอยู่สองโรคโรคเคล็ดกับโรคเน็ตนะครับก็มานวดกันแถวนี้มาผ่อนคลายนะครับใครที่มาเที่ยวงานอาบน้ำแร่เลระนองนะครับก็มาเที่ยวภายในนิทรรศการยิ่งอยู่ในส่วนสุขภาพ
ก็แวะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสถานเดินอยู่ด้านหน้าร้านค้าจะมาฐานหน้าทางเข้ามานะครับอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็เดินเว็บเข้ามานะครับก็จะมีป้ายใหญ่โตสังเกตงานอาบน้ำแร่เลระนอง
ค่ะ ค่ะจริงๆทางเข้ามีสองทางก็มีทางด้านนี้แล้วก็ทางด้าน
นะครับ ทางเข้าช่องทาง ของกาชาด
กาชาดด้วยค่ะ
เข้าได้สองทางนะครับแต่ทางอื่นจริงๆทางนู้นก็เข้าได้
เข้าได้ทางโซนสุขภาพ
ส่วนสุขภาพก็เข้ามาได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกับวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มีนาคม มาเที่ยวระนองกันนะครับมางานอาบน้ำแร่เลระนองมาเล่ที่วัดระนองเราอยู่กันปันปรือ
นะคะ
นะครับเมืองฝนแปดเด็ดซี่เมื่อก่อนแต่ปัจจุบันนี้ไม่จ่ายแล้วแต่ว่านั้นเราก็ยังร่มรื่นอยู่เหมือนเดิม
ยังร่มรื่นนะคะ
วันนี้เราอยู่กันในส่วนสุขภาพซึ่งเป็นที่จัดนิทรรศการของงานเทศกาลอาบน้ำแร่เลระนองนะครับเดี๋ยวคุณโอพรชัย จะพาท่านไปชมภายในงานวันในงานนี้เรามีอะไรกันมั่งนะครับวันในงานนี้ในงานอาบน้ำแร่เลระนองที่เขาจัดขึ้นกันปีนี้เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ วันไหนเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
วันนี้ก็มีกิจกรรมอะไรมั่ง
ค่ะ
ไปชมกับคุณโอพรชัยครับ
ค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีคุณสรายุทธและก็คุณวรรณาด้วยนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปกันเลยฮะในงานอาบน้ำแร่และระนองนะครับขอบคุณคุณสรายุทธและคุณวรรณาด้วยนะส่งเข้ามาผมจะนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าไปชมด้านในครับซึ่งเป็นพื้นที่ของ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่จัดนิทรรศการน้ำแร่และเป็นพื้นที่นิทรรศการแบบมีชีวิตด้วยเป็นอย่างไร รายละเอียดเป็นแบบไหนเราไปติดตามกันเลยครับตามผมมา
เลือดขาดตัว
ครับ
คือทฤษฎีก็แบบนี้ ก็เกิดอาการน็อก
แล้ว หลังจากนั้น มาที่แรกกันเลยนะฮะตรงนี้เป็นลักษณะของการจำลองที่อยู่อาศัยของตึกเขาเรียกว่าเป็น สไตล์ชิโนโปรตุกีสนะฮะซึ่งจังหวัดระนองก็มีอยู่หลายที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะบนถนนเรืองราษฎร์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองครับก็ได้จำลองลักษณะของอาคารในลักษณะของ ชิโนโปรตุกีสมา ตั้งอยู่ในงานนี้แล้วก็ภายในก็มีสิ่งน่าสนใจมากมายที่เกี่ยวกับน้ำแร่ไม่ว่าจะเป็นการรักษาตัวการมีนิทรรศการแล้วก็วิดีทัศน์ต่างๆเราไปชมด้านในกันครับ
นอน แล้วถ้าผมนอนนี่ผมตายแล้ว
โอ้แล้วทำยังไงครับน้องตอนนั้น
ผมว่าถ้ามันฟื้นผมคิดว่ามันหายเอง
ครับ
ผมไม่ได้รักษา แค่ว่ามีเวลาก็ไปฝังเข็มไปนวดอะไรมาผมเดินออก
ตอนทรุดลงนี่
ผมหลับผมเดินไม่ได้ ใส่รองเท้าไม่ได้เดิน ขยับออกไม่ได้ไปเจอหมอในป่าแล้วก็พอผมเริ่มขยับเดินได้ผมก็มา ก็มาเริ่มรักษาธุระผมก็ไม่ยอม คุณบุตรพิเศษ
มันทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นเลย ครับท่านผู้ชมครับด้านในที่เข้าไปชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะมี เขาเรียกว่า เรื่องราวที่เกี่ยวกับการรักษาตัวด้วยน้ำแร่นะครับอย่างเช่นมีผู้ป่วยที่เกิดอาการนอกน้ำนะอย่างเช่นดำน้ำลึกแล้วก็ขึ้นมา อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เกิดอาการอัมพฤกษ์ เดินไม่ได้ก็มารักษาตัวบำบัดด้วยน้ำแร่ก็ดีขึ้นหรือว่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตทางประสาทนะฮะอันเนื่องมาจากว่าที่บ้านประสบอุบัติเหตุแล้วก็ครอบครัวเสียชีวิต ตัวเองก็มีอาการที่นอนไม่หลับฮะเวลาจะนอนก็ต้องใช้ยานอนหลับปัจจุบันนี้ก็มีการบำบัดด้วยน้ำแร่ไปแช่น้ำแร่ก็ทำให้อาการดีขึ้นนะครับนอนหลับได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานอนหลับอีกต่อไปมีนิทรรศการที่น่าสนใจอีกเยอะแยะข้างในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำแร่ในจังหวัดระนองมีกี่ที่มีกี่แห่ง ด้านในนี้บอกหมดเลยนะฮะรวมไปถึงโปรเจกต์ ที่เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว ที่พักใกล้กับบ่อน้ำร้อนบ้านพรรังก็ตามก็จะมีอยู่ด้านในด้วยและที่สำคัญครับมีวิดีทัศน์ที่เปิดฉายให้กับ ผู้ชมนะฮะที่มาเที่ยวชมงานได้ชมกันว่า น้ำแร่มีประโยชน์อย่างไรรวมไปถึงการใช้น้ำแร่ในการบำบัดรักษาของแต่ละท่านแต่ละคนอย่างที่ผมนำเสนอไปเนี่ย แต่ละท่านก็จะมาอธิบายรายละเอียด
แม่ใส่ปีกไปวันที่สอง
ให้กับผู้มาเที่ยวชมงานได้ชมกันด้านในด้วยนะครับ
ชีวิตใหม่เกิดขึ้นมา ผมเริ่มเดินได้ผมก็มาทำประมงต่อ จากเคยเป็น ไปของ
ท่านผู้ชมครับผมอยู่ตรงบริเวณธาราบุรีสปานะฮะซึ่งจะบอกว่าเป็นนิทรรศการที่สัมผัสได้แล้วก็เห็นชัดเจนเพราะว่าที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม จะมีการจัดบริเวณที่ให้เราได้เห็นจริงๆนะฮะว่าเป็นอย่างไรอย่างเช่นบริเวณเตียงนี้นะฮะจะเป็นที่สำหรับนวดน้ำมันนะฮะเขาก็จะจำลองว่ามีเตียงมีลักษณะของผ้ามีอุปกรณ์อยู่ต่างๆอยู่บนเตียงแห่งนี้ซึ่งเป็นการนวดน้ำมัน นะฮะแล้วก็ ถัดไปฮะก็จะเป็นลักษณะของ เตียงนอนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะการนวดฝ่าเท้า นะครับบำบัดอย่างดีนวดฝ่าเท้าหลังจากนั้นฮะ ถัดมาตรงนี้ฮะอาจจะเห็นเป็นเหมือนกับอ่างอาบน้ำอ่างแช่น้ำจริงๆก็ใช้แช่น้ำจริงๆนะฮะเป็นอ่างแช่น้ำแร่ นะครับที่ เหมือนถังไม้โบราณเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีน้ำแร่นะฮะแล้วก็ โปรยไปด้วยกลีบดอกไม้โอ้โหถ้าลงไปแช่จริงๆนี่น่าสงสัย คงจะสบายสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปด้านในครับจะมีอีกหนึ่งเตียงนะฮะเป็น นวด นะฮะ นวดตัว นวดแผนโบราณ นะครับซึ่งอยู่ด้านในนะฮะทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งโซน นิทรรศการที่บอกว่าเป็นนิทรรศการที่มีชีวิตก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นของจริงที่สามารถใช้งานได้จริงรวมไปถึง มีเจ้าหน้าที่ที่จะสาธิตให้กับเราได้สัมผัสกับของจริงอย่างนี้ด้วยนี่คืออีกหนึ่งนิทรรศการจากธาราบุรีสปานะฮะโดยเจ้าเรือนสปาแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองครับ
ของดีเมืองระนอง
<coughs> เราก็มาพบกับของดีเมืองระนองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมนำท่านผู้ชมมาที่โซนของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับน้ำแร่ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมีเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสมุนไพรนะฮะ สำหรับโซนนี้ครับก็จะมีเรื่องของน้ำแร่นะฮะที่มีการบรรจุขวดนะฮะแล้วก็ทำเป็นหลายๆผลิตภัณฑ์
เป็นสเปรย์น้ำแร่
ผมอยู่กับโอ้โหเจ้าของร้านสุดหล่อของเราสวัสดีครับ
เอาละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็นสเปรย์ใหม่ที่เราไม่ต้องไปพึ่งต่างชาติแล้ว
ฮะมันคืออะไรครับ
เราก็ฉีดหน้าเราให้สดชื่นได้ อย่างผมนี่ฉีดประจำหน้าผม70 กว่าปีแล้วนะ
สดชื่นเลยนะ
ผมไม่เช็ดอย่าออกเช็ดนี่จะให้มันอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเย็นสบาย อันนี้เป็นของดีที่จังหวัดเราทุกคนที่ทำงานเป็นหัวหน้าส่วนที่นี่
นะฮะ ครับ ฮะ
พอรู้เป็นของดีของท้องถิ่น
ครับ
ก็พยายามเอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องบนที่อยู่กรุงเทพก็ทุกคนใช้แล้วก็ติดอกติดใจก็
อ๋อ นะฮะ คือปกติผมจะไปเอาน้ำแร่บ่อพ่อนะมือรวดแปรบเลยอันนี้เป็นสเปรย์เรียบร้อย
เลยต้องมาทำ อันนี้มันเป็นสาขาของน้ำแร่ซึ่งบริษัทผลิตน้ำแร่ทุกคนก็ต้องทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อรับใช้
อืม
พวกที่ต้องการให้ใบหน้าสดชื่น
ครับ ฮะ
โดยที่ไม่ต้องไปอาบน้ำแร่แช่น้ำมนต์โดยที่เอาเป็นสเปรย์อัดเข้าที่หน้าให้หน้าสดชื่น
ครับ ฮะแต่ที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะคุณลุงครับผม
ครับ
นั่นก็คืออันนี้ครับอบ
อันนี้ <laughs> น้ำแร่
อีแน่
เอาขวดเย็นมาขวดนี้เอาขวดเย็นมาขวดนึง
โอ้โห สุดยอดเลยฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ
ขวดเย็นมากินเลยให้คนกินเขาเลย
ผลิตภัณฑ์น้ำแร่นะฮะน้ำดื่ม
ครับของเราเป็นโอท็อป5 ดาวพรีเมียมมาตลอด
ที่ทำเป็นน้ำดื่ม ครับ
ถึงปัจจุบันนี้ปีนี้ก็ได้
ฮะ
ถามว่าเราได้แล้วเราจะบอกให้คนทั้งประเทศรู้ได้ยังไงก็งานนี้มันเป็นงานอาบน้ำแร่แลระนองก็ท่านมาแลดูว่าระนองเราเนี่ยมีน้ำแร่ดีจริงตามที่เขาพูดหรือไม่
ครับ ฮะ ครับ ดีครับ
แล้วก็ดีจริงๆไหมถ้ากินแล้วก็บางคนว่ากินแล้วเลิกไม่ได้สาเหตุเพราะอะไรรสชาติเราแตกต่างถ้าลองชิม
อืม นั่นน่ะสิ เป็นอย่างไรฮะต้องลองใช่ไหมฮะ
ชิมเลย <laughs> สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นก็ไม่มือคำนี้จะกินเลยครับ
น้ำแร่จะเป็นน้ำแร่ที่จืดครับ
รสชาติ ครับเราจืดเรามีเกลือแร่
จืดและจืดจืดสนิทแล้วก็ค่อนข้างจะ มีน้ำหนัก คือปกติเราดื่มน้ำเรารู้สึกว่ามันจะเบาๆเหวงๆนะแต่มันเป็นน้ำที่แบบมันมีน้ำหนักอะฮะ
อันนี้เรามีกฎคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรายกเว้นไม่เก็บภาษีของสรรพสามิตเพราะเรามีโดยธรรมชาติที่สามารถดื่มได้อันนี้ผ่านครม.เมื่อปี
ฮะ ครับ อืม
43 นะท่านรัฐมนตรีกระทรวงคลังไปแก้กฎหมายทำให้น้ำแร่ระนองไม่ต้องเสียภาษีเพราะไอ้ตรงนี้ความดีของมันก็อยู่ตรงที่ว่าเราสามารถ
ครับผม ฮะ
ผ่านอุปสรรคมาผลิตมาได้ถึงทุกวันนี้ก็เรา
อ๋อ ครับ
มีอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเรื่องดีๆที่
ครับผม
คุณได้ดื่มก็คือประโยชน์ทั้งนั้นแหละจะได้อันนี้มีผลิตภัณฑ์เราตอนนี้มาดูทางหน้าด้านหน้าเนี่ย
ฮะ ได้ครับผม ฮะ ได้ครับ
อันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นสินค้าต้นแบบ อันนี้
อืม
จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมัยตอนประชุมเอเปกเราก็จะใช้อันนี้
อ๋อ
แจกให้พวกผู้ใหญ่
ตอนที่ประชุมเอเปกนี่น้ำแร่ระนอง
และ เป็นสินค้าเอเปกด้วยฮะ สินค้าโชว์ในงานเอเปก
นี่ฮะตัวนี้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะ
ได้วางอยู่บนโต๊ะ
อ่าฮะ
ที่ประชุมของเอเปกด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะเพราะว่าก่อนที่จะน้ำดื่มหรือว่าเครื่องดื่มอะไรจะขึ้นสู่โต๊ะของการประชุมสุดยอดผู้นำได้เนี่ยต้องผ่านการพิจารณา
ครับครับประชุมเอเปก คณะกรรมการฮะใช่ใช่
กันอย่างหนักเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็น้ำแร่เมืองนอง
ครับ
น้ำแร่ระนอง ขวดนี้แหละฮะที่ได้วางอยู่บนโต๊ะของที่ประชุมเอเปกด้วย
กดนี้ ครับครับครับ
นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตก่อนนะฮะมีอีกหลายพื้นที่ที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
น้ำแร่อร่อย
กำลังจะเข้าไปเนี่ย แล้วก็เริ่มจับเต่ารู้จะตกน้ำอะไรแล้วแต่ ฟรีสไตล์ เมื่อวานเขาก็มาเล่นตรงนี้กับเต่าหรือเปล่า
เต่าเต่า เต่าเต่า เล่นน้ำไหมเล่นน้ำเต่า เดินไปเดินมาก็เดินมาเจอบ่อน้ำโอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นของ
เทศบาลเมืองระนอง
เทศบาลเมืองระนองสวัสดีเจ้าหน้าที่ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อว่า
สายฝนภักดีค่ะ นักพัฒนาการท่องเที่ยวสังกัดเทศบาลเมืองระนองค่ะ
หรือเรารู้จักกันน้องฝนเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ฝนเม็ดใหญ่มากอ่ะด้านในมีอะไรครับ
ด้านในจะเป็นประวัติเริ่มต้นนะคะ
ฮะ
เมื่อคราวที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
5 เสด็จ
ฮะ
บ่อน้ำพุร้อนนะคะ
ครับ
รวมถึงการพัฒนาในปัจจุบันแล้วก็พัฒนาในอนาคต ก็คือที่กำลังปรับปรุงอยู่
อืม ครับแล้วก็เห็นที่พื้นมีอะไรแปลกๆ
ค่ะ ที่พื้นมีภาพ3มิติค่ะ เรียกว่าโปรเจกต์ใหม่ของระนองเลยตอนนี้ฮิตมากในงานนี้
ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับคุณสรายุทธและก็คุณวรรณาด้วยครับผมมาถึงช่วงนี้แล้วนะฮะได้นำท่านผู้ชมได้ชมพื้นที่โซนของน้ำแร่ต่างๆนะฮะที่นำมาโชว์นำมาให้บริการกับนักท่องเที่ยวในโซนของแหล่งน้ำแร่วิถีคนระนองแห่งนี้นะครับในงานอาบน้ำแร่แลระนองมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็คงจะมีความสุขกันนะครับยังพอมีเวลาที่จะได้มาเยี่ยมชมในงานนี้นะครับอาบน้ำแร่แลระนองบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนองและก็สวนสุขภาพของเทศบาลเมืองระนองแห่งนี้ด้วยนะฮะนกตัวนี้ก็ร้องไม่ยอมหยุดเลยทีเดียวเชียวนะครับเอาละฮะส่งต่อกลับไปยังคุณสรายุทธและก็คุณวรรณานะครับแล้วก็คงจะได้กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับการนำไปชมพื้นที่ต่างๆในการไปถ่ายทำนอกสถานที่วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รับชมกันไปที่เรียบร้อยเลยว่าในงานนี้เขามีอะไรกันมั่งเพราะฉะนั้น
เห็นแล้วก็ต้องบอกว่ากิจกรรมหลากหลายเยอะแยะเลยรวมทั้งอาหารด้วยอาหารพื้นเมือง
อาหารการกินยาวเย่
ยาวเย่ซึ่งมีได้ละชุนเปีย
จุนเปีย
ซึ่งก็อะไรละปอชุนเปีย
ป่อเปีย จุนเปียเราก็มีป่อเปียแล้วบ้านเรา
น่าคูกันนะ
จุนเปียป่อเปียเราก็ยังมีในเรื่องของอาหารการกินไล่ประเภทของจังหวัดระนองบ้านเรา
ค่ะ แล้วก็ เรื่องของน้ำแร่นะคะที่มีมากมายหลายผลิตภัณฑ์เลยที่นำมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับมาเมืองระนองแล้วอย่าลืมมาอาบน้ำแร่แฉน้ำร้อนที่จังหวัดระนองมาเล่ที่วัดระนองเราเป็นผันผือกันมั่ง
ค่ะ
นะครับมาถึงเรื่องราวคร่าวๆที่นำมาบอกกล่าวกัน
ต่อไปกัน ค่ะ
นะครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์5วิทยาเขตกับที่เข้ามาออกขายอาซาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองในเขตของอำเภอละอุ่นที่โรงเรียนทับชัยยาพัฒนาด้วยการสร้างอาคารเรียนมั่งจัดกิจกรรมอบรมนั่นอบรมนู่นอบรมนี้
ค่ะ จะขายอาซ่าเขาเลยจะขายอาซ่า
จัดขายอาซาแต่ว่าเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาเขาทำพิธี
ส่งมอบเรียบร้อย
มอบอาคารอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนทับชยาครับ
ค่ะที่ทางหมอหรือว่าสงขลานครินทร์นะคะที่ได้มาโรงเรียนทับชยาเพราะว่าโรงเรียนนี้เขาเคยทุกไฟไหม
ครับ เพลิงไหม้เมื่อเดือนกรก้ฎาคม
นะคะ
ไม้เม็ดต่างลั่งเลย
เม็ดเลยนะคะตอนนี้ก็ถือว่าก่อนหน้านี้เขามีอาคารเรียนชั่วคราวที่สร้างขึ้นมา
ครับ ครับ สร้างขึ้นมาเพื่อนักเรียนได้ใช้เรียนกันก่อน
คือไม่คาดการเรียนว่างั้นแหละนะคะ
ไม่คาดการเรียนแต่ว่าก็ได้รับการสนับสนุนจากพ่อค้าประชาชนข้าราชการและหน่วยงานนะครับ
ทั้ง มากมายเลยสนับสนุนกัน
แล้วก็ ล่าสุดได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ค่ะ
5วิทยาเขตออกขายอาสามาสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านทับชยาพัฒนาครับ
ค่ะซึ่งก็เมื่อวันที่ 18 มีนาคมนะคะหลังจากที่ได้มี ทางมอ.สงขลานครินทร์นะคะ5 เคสเนี่ยเขาได้มารวมกันเข้าขายอาซาแล้วก็มารวมกันจะสร้างอาคารให้กับน้องๆของโรงเรียนทับชยาพัฒนานะคะด้วยงบประมาณถึง
ห้าง รวมกันออกขายอาสา
500,000 บาท
500,000 บาท
นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเมื่อวันที่
ครับ
18 มีนาคมค่ะที่โรงเรียนทับชยาพัฒนาตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะคะนายสุวพงศ์กิติพัฒน์ พิบูลปลัดจังหวัดระนองพร้อมด้วยนายปรีชาบัวกิ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองแล้วก็นางจินดานามโพชัย
ผู้ในการ ครับนามโพชัยก็เป็นผู้ที่
ผู้อำนวยการก็มารวมกันรับมอบ
รวมกันรับมอบ
อาคาร
อาคารอเนกประสงค์ซึ่งน้องๆนักศึกษา
ค่ะ
คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ทำพิธีสร้างขึ้นมานะครับสร้างกันอย่างใหญ่โตแล้วก็มีการม
ค่ะ สร้างใหญ่โตและ
อบอาคารกันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 18มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณาจารย์และก็นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์5 วิทยาเขต
มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่มา รวมแรงรวมใจ
สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ตรัง
ตรังปัตตานีและก็หาดใหญ่
หัดใหญ่
5วิทยาเขต
ค่ะ
นะครับที่ก็มารวมแรงรวมใจกันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีคล้ายๆกับให้น้องๆนักศึกษาได้มีจิตอาสา
ค่ะ
นะครับนอกจากมาใช้แรงใช้กำลังแล้วก็ยังออกตังกันด้วยหุ้นกันด้วยใน5เส้นนี้น้องๆก็มีส่วนหุ้นด้วย
อ๋อทางแรงกายแรงทรัพย์
นะครับ ออกทางแรงกายแรงทรัพย์กำลังมาช่วยเรื่องในเรื่องของการสร้างอาคารเรียนนะครับน้องๆโรงเรียนทับชยาพัฒนาแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆโครงการที่ตามมานะครับจากน้องๆมาในสงขลานครินทร์ไม่ว่าจะเป็นโครงการปอเฮดเขาก็ไปซ่อนอบรมให้กับน้องๆที่กศน.อำเภอละอุ่นในเรื่องของการปอเฮดนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีในเรื่องของให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในนามของพี่น้องชาวจังหวัดระนองแทนพี่น้องชาวระนองขอบพระคุณจากใจจริงนะครับให้กับน้องๆและก็คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง5วิทยาเขตครับ
อ๋อ ค่ะ ก็ขอบคุณแทนน้องๆโรงเรียนทับชัยยาพัฒนาด้วยนะคะที่วันนี้ก็มีอาคารเรียนที่สมบูรณ์แล้ว
ครับ สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
มาถึงเรื่องของงานบุญงานกุศลกับเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาถ้าใครผ่านไปวัดบ้านเง่าหนองนาอู้ใหญ่โตแจ้งควยระยิบระยับ
อุ้ยใหญ่โตมโหฬารคนก็เยอะมาก
อุโบสถก็เรียกว่าอุโบสถลอยฟ้าอุโบสถลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติ
ยก ค่ะ
นะครับซึ่งสร้างกันแปลกแล้วก็ยิ่งใหญ่ในภาคใต้หรือว่าในประเทศไทยก็ได้ที่มีอุโบสถลอยฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญมีพระประธานที่เขาบอกว่าเป็นพระดีบุกนะครับสร้างด้วยแร่ดีบุกองค์ใหญ่องค์เดียวที่สุดในโลกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ นะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ
ด้วยงานบุญพิธียกช่อฟ้าวัดบ้านเหงา
ด้วยงานบุญ แล้วก็เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับฐานผู้ว่าราชการจังหวัดระนองฐาน
ค่ะ เป็นพิธีใช่ไหมคะเป็นประธาน
ว่าที่ร้อยที่เชิดศักดิ์จำปาเทศก็ไปเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ
ค่ะ
และก็นอกจากพิธียกช่อฟ้าแล้วก็ยังมีปิดทองลูกนิมิตแต่ก็ยังไม่ฟัง
ลูกนิมิตแต่ยังไม่ฟังนะยังไม่ฟัง
ก็ปิดทองกันก่อนนะครับก็พี่น้องชาวพุทธรวมกันโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งใครที่ได้ไปในวันนั้นแล้วจะรู้มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีพุทธศาสนิกชนก็ทั้งหลายไปกันเยอะแยะก็เออาเลย
อืม ก็เรียกว่าร่วมทำบุญร่วมสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมกัน
ครับ ใครที่สนใจนะครับจะรวมในเรื่องของการทำบุญทำกุศลในเรื่องของการสร้างพระอุโบสถตอนนี้เขายังสร้างไม่แล้วเสร็จทีเสร็จไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80%
อืม
นะครับที่วัดบ้านงามเขาก็จะสร้างใหญ่งบประมาณตั้ง
งบ เป็นร้อยเป็น40-50
40-50 ล้าน
ล้านเลยใช่ค่ะ
40-50 ล้านนะครับตอนนี้สร้างไปแล้วประมาณ 80% ถ้าใครที่มีใจบุญใจกุศล
ค่ะ ยังรวมสมทบทุนได้ยังรวมสร้างบุญกุศลด้วยกันได้
รวมไปสมทบทุนก็ได้ ไปที่วัดบ้านเง้า
ค่ะ
นะครับไปที่วัดบ้านเง้าอำเภอเมืองจังหวัดระนองไปบริจาคเงินหรือว่าจะจัดทอดผ้าป่าสามัคคีอะไรก็แล้วแต่แหละ
ค่ะ อืม
เพื่อนำไปช่วยเหลือทางวัดในการสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ
อืม
นอกจากนั้นพระอุโบสถแล้วเสร็จแล้ว
อืม
นะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
ค่ะ
มีเรื่องราวของพระดีบุกมีเรื่องราวของอะไรต่างๆมากมายในพื้นที่ของตำบลเง้า
ค่ะ
เล่าให้ฟังเขาบอกว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านกันด้วย
อืม
นะครับซึ่งวัดบ้านเง้าก็มีประวัติมายาวนาน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเจ้าอาวาสหัวหลวงเทียมอาจารย์เทียมนะครับแกเป็นเจ้าอาวาสหลังจากที่มีการสร้างพระอุโบสถเสร็จแล้วตอนที่ว่ายกพระดีบุกพระประธานซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่
อืม
นะครับขึ้นไปบนโบสถ์ก็ว่าต้องใช้รถเครนยกกัน
อืมก็ว่าตอนนั้นเกิดปาฏิหาริย์กันใช่
เกิดปาฏิหาริย์เลย
ฝนตกตอนแรกฝนตก
ฝนตกลงมากรุบกรับกรุบกรับกรับแต่พิธียกช่อฟ้าฝนแรง
ค่ะ ฝนแรงนะเนี่ยเขาเรียกว่าให้แม่ปาฏิหาริย์จริงๆมีจริงค่ะ
ปาฏิหาริย์มีจริง นะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของพิธียกอุโบสถ ยกอุโบสถยกช่อฟ้าไม่ใช่ยกอุโบสถยกอุโบสถตายเลยยกช่อฟ้า
ยกเขา <laughs> ค่ะ
นะครับวัดบ้านเง้า
อืม
นะวัดบ้านเง้าอุโบสถเฉลิมพระเกียรติก็เสร็จสับไปเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองที่เป็นประธานฝ่ายคารวาสนะครับไปเป็นประธานในการยกช่อฟ้าพระอุโบสถลอยฟ้าวัดบ้านเง้า
อืม ค่ะ ไปคารวาส ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีชาวเง้าชาวระนองแล้วก็อีกหลายๆที่มารวมแรงรวมใจกัน
มารวมแรงรวมใจกัน
เขาจัดงานกัน10 กว่าวันรู้สึกว่านะครับก็มีงานบุญงานกุศลแล้วก็มีประชาชนไปร่วมงานกันมากมาย
อืม อืม
ในกลางคืนก็มีมหรสพนะครับในส่วนของวันยกช่อฟ้าเขาก็ไปร่วมงานกันบางคนก็สื่อเขาเรียกอะไรนั่ง
อืม
ปลาเงินปลาทอง
อ๋อปลาเงินปลาทองที่ว่าพับด้วยเงินใช่ไหมเป็นสิ่งมงคลเขาเรียกสิ่งมงคล
ไปแคว้น ภาพด้วยเงิน นะครับไปสิ่งมงคล ไปถวาย
อืมค่ะ
นะครับหลวงพ่อดีบุกมังเสด็จพ่อรออามัง
อืมค่ะ
นะครับที่บริเวณวัดบ้านเง้าครับนั่นคือเรื่องของ
อืมค่ะ
การยกช่อฟ้าเมื่อวันที่
ที่วัดบ้านเงา
20 มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เรายังอยู่กันในงานอาบน้ำเรเลระนอง
ยังคงอยู่ไม่ไปไหนเพราะว่ายังมีกิจกรรมหลายอย่างหลายที
ไม่ไปไหนครับอยู่กันตรงนี้ กิจกรรมหลายๆที่มีมากมาย
ตอนนี้ห้อม
นะครับเพราะว่า ฮะนั่นตำแร่นะไม่เราทุกสั้นจางเรานี่หนังจ่องย่องไม่รู้หนังตำแร่นะครับก็เชิญกับใครที่จะมาเที่ยวงานเทศกาลอาบน้ำแร่เรระนองนะครับในวันที่
หอม อ๋อ ค่ะ
22 ถึงวันที่ 30 มีนาคมก็ขอเชิญมาเที่ยวงานอาบน้ำแร่เรระนองนะครับเดี๋ยวอย่างที่คุณโอพรชัยได้พาไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันเลยว่ามีอะไรกันมั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับหลายคนก็บอกว่าไม่อยากจะมาเลือกเกิน
อืมนะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านเดินมาด้านหน้าอาจจะเห็นร้านค้าเต็มนึกว่างานมหกรรมสินค้าไม่ใช่
อืมต้องเข้ามาด้านในกิจกรรมมาก
ด้านในนี่เข้ามาด้านใน นะครับจะมีประตูอยู่
เห็นเลยเขียนไว้เลย
นะครับไม่ใช่รูนะประตู
ประตูทุกตองวันนี้พูดทุก
นะครับจะมีประตูใหญ่เดี๋ยวเต้าเดินเข้ามาเลยนะครับ
ต้องวันนี้ทุกต้อง
ข้างในนี้จะมีอนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแร่ในเรื่องของสปานะครับนี่ตรงหน้าเรานี่ก็มีที่นวด
อ่า นวดแผ่นนวดแบบ
นะครับใครเดินเที่ยวรอบๆนี้
นวดแบบโบราณสปา
รู้สึกว่าเคล็ดรู้สึกว่าเมื่อยมาติดต่อตรงนี้ได้ก็มี
แวะได้เลย
สังเกตได้กับมีให้หยุดเสียลูก
ไอ้ในให้หนังนะให้หนัง
โอ้ให้มีให้ความอยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ
ด้านหน้าก็มีกระบะอาบน้ำตาบ้านเราเรียกจี้กุด
อืม
จี้กุด ตั้งอยู่
<laughs> ค่ะ
อันที่บ้านผมเนี่ยนะผู้เด็กจี้กุด
อ๋อที่ขุดใช่ไหมอ๋อ
นู่นตั้งอยู่ตักอาบน้ำได้
อืม ต้องบอกว่า
แต่ถ้าใครร้อนๆมาที่ก็นอนแช่เลย
เขามีน้ำไม่แช่ว่าน้ำแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำแร่มาใส่ไว้ในนี้ครับนี่ก็ไม่ตั้งไว้เปล่าๆเดี๋ยวเขาจำแร่มาใส่ไว้แล้วก็หลังจากนั้นแหละใครจะลงไปแช่น้ำแร่ก็มาได้เลย
น้ำแล้วมาใส่ได้ ได้ ค่ะ ซึ่งส่วนด้านนู้นมีกาชาร์ดด้วย
นะครับ ด้านนู้นก็มีกาชาร์จอย่าลืมไปเที่ยวงานกันนะครับ
กาชาร์ดนะคะอืมค่ะ
เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวในงานนี้แหละนะครับเดี๋ยวมาพบกันช่วงต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.